ดวงรายวันประจำวันเสาร์ที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 แรม 2 ค่ำเดือน 11 ปีฉลู คนเกิดวันจันทร์ การงาน ต้องเหนื่อยก่อนถึงจะสบายทีหลัง การเงิน เงินดี มีรายได้เข้ามาหมุนเงินคล่องขึ้น ความรัก คนมีคู่ มีปัญหาเล็กน้อย ทำให้รำคาญใจแต่ไม่รุนแรงเท่าไหร่ คนโสดสบายใจอยากทำอะไรก็ทำไม่มีภาระ สีนำโชคสีแดง สีไม่เป็นมงคลสีเขียว เลขนำโชคเลข 4 เลข 7 และเลข 9 คนเกิดวันอังคาร การงาน ทำทุกอย่างให้บรรลุเป้าหมาย ผลที่ได้สำเร็จและคุ้มค่าแน่นอน การเงินไม่ค่อยเดือดร้อน หาเงินเข้ากระเป๋าได้เรื่อยๆ ความรักคนมีคู่บางทีทัศนคติและความคิดอาจจะไม่ตรงกันบ้าง ต้องยอมกันไป คนโสดโสดแล้วดี ทำงานหาเงินได้เต็มที่ สีนำโชคสีแดง สีไม่เป็นมงคลสีเขียว เลขนำโชคเลข 4 เลข 7 และเลข 9 คนเกิดวันพุธ การงาน ช่วงนี้ทำงานกับคนหมู่มากอาจจะเหนื่อยเป็นพิเศษ การเงินมีเงินเข้ามาแต่ก็มีเหตุให้ใช้จ่ายออกไปเช่นกัน ความรักคนมีคู่ต่างคนต่างช่วยเหลือเกื้อกูลสร้างอนาคตไปพร้อมๆกัน คนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนดีมีฐานะ สีนำโชคสีแดง สีไม่เป็นมงคลสีเขียว เลขนำโชคเลข 4 เลข 7 และเลข 9 คนเกิดวันพฤหัส การงาน หากคิดฝันอยากทำอะไรให้รีบลงมือทำเพราะโอกาสมาถึงแล้ว การเงินมีรายได้เข้ามาหลายช่องทาง หากทำอาชีพเสริมมีโอกาสรับทรัพย์รัวๆ ความรักคนมีคู่ความรักมั่นคงแข็งแรงไม่มีทางผันแปรง่ายๆ คนโสดดวงความรักสดใสอาจได้พบรักในอีกไม่ช้า สีนำโชคสีแดง สีไม่เป็นมงคลสีเขียว เลขนำโชคเลข 4 เลข 7 และเลข 9 คนเกิดวันศุกร์ การงาน ประคับประคองงานไปเรื่อยๆ ขอให้อย่าท้อ เพราะความสำเร็จมาแน่แต่ช้าหน่อย การเงินชีวิตเริ่มมั่นคงมีทั้งเงินและทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้น ความรักคนมีคู่ความรักมั่นคงพร้อมสร้างอนาคตร่วมกัน คนโสดช่วงนี้หากมีใครเข้ามาจีบให้เช็คประวัติให้ดี เพราะคนที่เข้ามามีจุดประสงค์อะไรบางอย่างแอบแฝง สีนำโชคสีแดง สีไม่เป็นมงคลสีเขียว เลขนำโชคเลข 4 เลข 7 และเลข 9 คนเกิดวันเสาร์ การงาน ผลงานและฝีมือของคุณทำให้งานโดดเด่นและประสบความสำเร็จ การเงินมีรายจ่ายมากแต่ก็ไม่ทำให้การเงินของคุณมีปัญหา ความรักคนมีคู่มีทะเลาะกันบ้างแต่โดยรวมก็ยังอยู่ด้วยกันดี คนโสดมีคนเข้ามารักมาชอบแต่คุณดูยังไม่ค่อยมั่นใจในรักครั้งนี้ สีนำโชคสีแดง สีไม่เป็นมงคลสีเขียว เลขนำโชคเลข4เลข7และเลข9 คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานที่ติดขัดและอุปสรรคที่มีอยู่จะเริ่มคลี่คลายในไม่ช้า การเงินรายได้ถือว่าดีมีแนวโน้มจะได้เงินก้อนในเร็วๆนี้ ความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์ราบเรียบไม่มีอะไรหวือหวา คนโสดทำแต่งานไม่มีเวลาคิดเรื่องความรักเลย สีนำโชคสีแดง สีไม่เป็นมงคลสีเขียว เลขนำโชคเลข4เลข7และเลข9